สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับผม ก็มีพี่น้องหลายคนนะครับ ทักเข้ามาว่า จารย์เวลาเราเย็บเสร็จเนี่ย เราจะเก็บงานยังไงนะครับ ในกรณีของไหมทองนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแช็กจุดเนี่ย มันจะดำนะครับ และมีพี่น้องทักเข้ามาว่า เวลาเย็บไปเนี่ย เวลาที่เราเย็บสุดแล้วปลายที่เราเย็บเนี่ย มันจะบานออก มันจะไม่หุบเข้านะครับ ก็มีพี่น้องทักเข้ามาว่าจารย์ทำให้ดูหน่อยทำยังไง นะครับผมก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะ คลิปนี้มีคำตอบให้พี่น้องแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนและการทำได้เลยครับ พี่น้องสังเกตดูนะครับ เมื่อเราเย็บขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมปลายมันจะบานอย่างนี้นะ มันจะไม่หุบเห็นไหมครับ มันจะบานออกนะ เดี๋ยวผมจะมาเก็บงานให้ดูนะครับ ว่าเก็บงานยังไงนะ เมื่อเราเก็บงานนะครับ เวลาเย็บนะพี่น้อง เย็บมาให้มันชนกันนะ ตอนนี้มันยังไม่ชนนะ มันยังอยู่คนละระดับอยู่เลยนะครับ แล้วก็เย็บ ให้มันขึ้นมาเป็นระดับเดียวกันนะครับ ให้มันชนกันนะ ให้มันอยู่ในระดับเดียวกันเนี่ย เนี่ยมันอยู่ในระดับเดียวกันแล้วนะครับนะ แล้วเก็บงานเก็บยังไงนะพี่น้อง ตอนที่เราเย็บเนี่ยนะครับ เนี่ยเราแทงขึ้นแบบนี้นะครับปึ๊บ เนี่ยเราแทงขึ้นแบบนี้นะพี่น้องนะ เวลาที่เราเย็บเนี่ยเราแทงขึ้นแบบนี้นะ เนี่ยปึ๊บ นะครับ แล้วเวลาเก็บงานนะครับ เราจะทำแบบนี้นะพี่น้อง เวลาเก็บงานนะ เราจะจับในลักษณะอย่างนี้ แล้วเราจะแทงสวนนะ คือแทงลงไปนะครับนะ แทงสวนคือแทงลงไปนะ เราจะเริ่มที่รูนี้นะครับ ปึ๊บ เนี่ยนะพี่น้อง เห็นไหม สังเกตดูนะครับ เราจะแทงสวนลงไปแบบนี้นะครับ นะปึ๊บ นี่นะครับ เราก็ไล่แทงไปทีละรูละรูนะครับ จนกว่ามันจะมาจรดกันตรงนี้นะครับ พี่น้องนะ ก็ไล่แทงแบบนี้นะครับ ปึ๊บ เนี่ยนะครับ แทงไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับพี่น้อง เราก็ไล่แทงมาเรื่อยๆนะครับ แทงมาให้มันจรดกันเลยนะพี่น้องนะ เราอย่าเพิ่งไปดึงแรงนะครับ ก็แทงแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยดึงแค่พอตึงๆมือพอนะครับ อย่าไปใช้แรงดึงเยอะมากนะครับ นี่นะพี่น้อง แทงไปจนกว่ามันจะจรดกันนะ เมื่อมันมาจรดกันแล้วนะครับนะทำยังไงนะพี่น้อง เมื่อมันมาจรดกันแล้วทำยังไงนะเราก็ใช้มือนะ บีบนวดๆนะกดให้ปลายเชือกเนี่ยทั้ง4ด้านเนี่ย มันเท่ากันนะครับเมื่อมันเท่ากันแล้วนะครับใช้มือจับตรงนี้นะครับ แล้วอีกมือหนึ่งก็ดึงนะค่อยๆดึงเข้านะครับอย่าดึงแรงนะดึงแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหมมันจะหุบเข้าทันทีเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะหุบเข้า รัดตัวสปริงพุกทันทีเลย นะครับเห็นไหมในรูปแบบของงานเนี่ยมันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แลดูสวยงามนะครับนะ เนี่ยดึงแบบนี้นะครับมัน จะรูดเข้านะครับมันจะรัดเข้านะพี่น้อง นะแล้วเราก็ใช้มือ บีบนวดๆนะกดให้มันอยู่ในรูปทรงที่สวยงามนะครับนะ แล้วขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นการ บีบตรงนี้นะครับเก็บงานนะก็ ใช้กาวร้อนหรือกาวตาช้างนะครับหยดเข้าไปนะ หยดเข้าไปตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ใช้กรรไกร ตัดให้มันจำเลยนะพี่น้อง เนี่ยอย่าให้มีตอขึ้นมาทิ่มนะ ครับก็ใช้มือเนี่ยหยิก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 ลงไปนะก็คือเรียบร้อยนะครับเห็นไหม งานของเรามันก็จะ แบบนี้นะครับแลดูสวยงามนะครับพี่น้องสิ่งสำคัญนะครับผมจะมาทำให้ดูว่า เมื่อเราใช้ไฟแช็กจุดเนี่ย ไอตัวไหมทองมันจะเป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำไมต้องใช้กาวร้อนในการจบงานนะ เนี่ยเห็นไหม เมื่อเราใช้ไฟลนเนี่ย มันจะดำนะครับเมื่อเราเย็บสีทองมาแบบเหลืองอลามแล้วเนี่ยถ้ามันมีดำมาตัดเนี่ยมันจะแลดูสวยไหมไม่สวยนะครับต้องใช้กาวร้อนนะพี่น้องกาวร้อนหรือกาวตาช้าง บีบเข้าไปตรงเนี้ยตรงที่ เราจบงานนะครับแล้วก็กรรไกร ตัดให้มันจำแค่นี้นะครับพี่น้องก็จะได้รูปแบบงานถักออกมาที่สวยงามนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด กระดิ่งนะครับแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับมาแนะนำพี่น้องเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ